สวัสดีครับ ก็อยู่กับ Cx8 นะครับ รถพี่พานุนะครับ พี่พานุก็มาจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบวันนี้ก็เริ่มด้วยตัวอุปกรณ์ตัวแรกจะเรียกว่า CarPlay Touch นะครับ เอาไว้เล่น YouTube Netflix แล้วก็ทีวีออนไลน์นะครับ งานติดตั้งตัวนี้ก็มันจะแค่เสียบสาย ยู เอส บี ตัวนี้นะครับ แล้วก็เดินตัว จี พี เอส ตัวนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่กลัวประกันหมดก็อุปกรณ์ตัวนี้ก็จะเหมาะสมมาก ราคาก็ถือว่าไม่แพงมากด้วยนะครับ ตัวนี้ แปดพันห้าร้อย บาท อ่ะ เริ่มกันเลย พอเราแชร์ Hotspot เสร็จครับ เราก็บันเทิงได้เลยครับ อยากจะใช้อะไรก็ใช้ใช้ได้เลย ตัวนี้เรามาเริ่มที่ตัวทีวีออนไลน์ก่อน ตัวนี้ก็จะมีช่องมาตรฐานทั่วไปนะครับ สามห้าเจ็ดเก้า ช่องวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็กดเข้าไปได้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ เอช ดี นะครับ อ่าค่อนข้างชัดอยู่
หมายถึงคือ คือมันเป็นโอกาสนะครับ
เนี่ยครับ
แล้วถ้าให้ผมมองตัวเองกลับไปถึงตอนสมัยนั้นถ้าเกิด
อ่า
ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ทำทุกวันนี้ผมก็ไม่ได้มีอาชีพไม่ได้มี
เราเปลี่ยนช่องกด
อะไร
back ครับ เวลากดแล้วมันจะมีแถบตรงนี้ขึ้นมาสามอันนะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกช่องอื่นได้นะครับ ใครต้องการจะเล่นอะไร
กำลังของเจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะคอยปักหลักแล้วก็ดูแลความปลอดภัยอย่างที่
กดให้มันเป็น full screen
บอกไปก็มีการเตรียมกำลังเจ้าหน้าที่ประมาณห้ากองร้อยในการดูแลความเรียบร้อยตลอดแนวถนนแล้วก็รอบบริเวณอาคารรัฐสภา
แล้วก็ ต่อไปก็จะเป็น YouTube นะครับ แอปเราก็สามารถโหลดมาเองได้นะครับ แต่ว่า บริษัทเขาจะแนะนำว่าให้โหลดแอปที่มันรองรับนะครับ บางทีแอปพวกประเภท เอ พี เค บางทีมันอาจจะมีไวรัส ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ ในส่วนของการ search นะครับ มันก็จะมีทั้ง ใช้คีย์บอร์ดนะครับ มีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็สั่งงานด้วยเสียงนะครับ เพลงอะไรดี <laughs> พอพูดว่าเพลงอะไรดีมันก็จะ search คำว่าเพลงอะไรดีนะผมดีผมก็นึกไม่ออกครับบางทีจนลูกค้าแซวบอกว่าเวลา search นี่ไม่มีเพลงอื่น search แล้วเหรอ นะก็เวลาเราก็แค่เมื่อกี้ครับสั่งงานด้วยเสียงก็ สั่งเสร็จมันก็จะขึ้นมานะครับ ตามที่เราต้องการ ต่อไปนะครับก็เป็นแผนที่นะครับ แผนที่ก็จะเป็น Google Map ก็ อันนี้ก็ทั่วๆไปไม่มีอะไร แต่ว่าแผนที่เนี่ยมันอาจจะโหลดช้ากว่าในส่วนของ มือถือ เนื่องจาก ตัวเขาเองเนี่ย เอ่อเวลาที่สตาร์ทรถมันก็ ต้องรอมันบูตขึ้นมา แต่มือถือเราเนี่ยเราไม่เคยปิด เพราะฉะนั้นมันเหมือน standby ตลอดเวลา พอเราเสียบปุ๊บมันก็เลยใช้งานได้เลยนะครับ เจ้าตัวนี้ก็เราก็ต้องรอมันนิดนึงในการที่จะโหลดแผนที่โหลดอะไรพวกนี้ครับ แต่หลังจากมันโหลดเสร็จแล้วเนี่ยเวลานำทางมันก็เร็วนะ มันก็เร็วปกติเลย ไม่ได้มีปัญหาอะไร เนี่ยเขาก็จะค่อยๆโหลดเนี่ย นะครับ อ่า นี้เดี๋ยวผมผ่านไปก่อน Netflix นะครับ ใครมี Account ก็เล่นได้เลยนะ ต่อไปครับก็ จะเป็นตัว สำหรับใครที่ใช้ iPhone นะครับ ก็ สามารถที่จะ เขาเรียกอะไรนะ แชร์หน้าจอจากมือถือเนี่ย จากตัว YouTube เนี่ยขึ้นไปได้นะครับ สมมุติว่าเราจะเล่นตัวนี้นะครับ เราก็กดที่รูป สี่เหลี่ยมครับ กดที่คำว่า AirPlay ปึ๊บ มันจะขึ้นคำว่า Happy Cat เราก็กดคำว่า Happy Cat ครับ ภาพมันก็จะขึ้นไปเลยอย่างนี้ มือถือเราก็ปิดได้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวพี่พานุปิดมือถือนะครับ เนี่ย อ๋อไม่เป็นไรพี่ เดี๋ยวขออีกที อืม อ่าปิดได้เลยพี่ บางทีครั้งแรกมันจะงงๆหน่อย อ่า ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวแชร์หน้าจอ ตัวนี้ก็เอาไว้ใช้แบบขำๆนะครับ ลูก เอ่อ ทางบริษัทเขาก็แถมๆมาให้
ไทยค่ะ
อ่า
เห็นว่าวันนี้มีราชกิจจานุเบกษาประกาศกติกาออกมาคราวนี้ชัดเจน
ประมาณนี้นะครับ โอเค
ย้ำชัดๆ